รู้หรือไม่คะว่าอวัยวะส่วนไหนของคนเราที่สกปรกที่สุด เคยล้างลำไส้กันหรือเปล่าคะออยมีผลิตภัณฑ์ดีๆ จะมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ดีท็อกซ์ล้างลำไส้กันอย่างง่ายๆ สวัสดีค่ะ มาพบกับออยออยเป๊ะปังกับรายการ PAS Channel อวัยวะส่วนไหนของคนเราที่สกปรกที่สุดลำไส้นั่นเองค่ะ อาหารเก่าอาหารใหม่ที่เรากินเข้าไปและสะสมหมักหมมอยู่ในลำไส้ของเรา เคยล้างลำไส้กันหรือเปล่าคะออยมีผลิตภัณฑ์ดีๆ จะมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ดีท็อกซ์ล้างลำไส้กันอย่างง่ายๆ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับส่วนผสมสำคัญกันเลย 1. กระบองเพชรช่วยยับยั้งการสร้างไขมัน เร่งการเผาผลาญระบบขับถ่ายดีเยี่ยม 2. ถั่วขาวช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์แอลฟาอะไมเลสควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดระดับไตรกลีเซอไรด์ได้อีกด้วย 3. โครเมียมพิโคลิเนตเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญอาหาร แป้ง น้ำตาล เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อแทนไขมัน รูปร่างกระชับ slender กันไปเลยค่ะ 4. แอลกลูตามีน ซ่อมแซมกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิว ช่วยให้ผิวสว่างกระจ่างใส 5. ไฟเบอร์ สารสกัดจากลูกพรุนนำเข้าจากเยอรมัน ปรับสมดุลระบบนิเวศในลำไส้กันเลยทีเดียว 6. ซูคราโรสเป็นสารให้ความหวานจากธรรมชาติ พลังงาน 0% ไม่มีสารก่อมะเร็ง เบาหวานไขมันความดัน ดื่มได้ปลอดภัยสูง 7. แอลคาร์นิทีนทำหน้าที่เผาผลาญไขมันเล็กๆ ที่อยู่ในเซลล์ทำให้รูปร่างกระชับ นอกจากจะช่วยล้างลำไส้แล้ว ยังมีส่วนประกอบของการบำรุงผิวพรรณอีกด้วย ส่วนจะมีอะไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ มาต่อกันด้วยส่วนผสมที่ 8 กันเลยค่ะ คอลลาเจนเปปไทด์จากประเทศเกาหลี ช่วยให้ผิวพรรณขาวใส ลดเลือนริ้วรอย ชะลอความชรา 9. แอลกลูตาไทโอน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ซึ่งเป็นสาเหตุของฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยให้ผิวค่อยๆ ขาวกระจ่างใส 10. สารสกัดจากเมล็ดองุ่น มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ได้จากธรรมชาติ มีประสิทธิภาพมากกว่าวิตามินซีถึง 20 เท่า และแรงกว่าวิตามินอ e ถึง 50 เท่าด้วยกันค่ะ 11. อะเซโรราเชอรี่ มีปริมาณวิตามินซีสูงกว่าที่พบในส้ม 30 ถึง 80 เท่า และยังมีธาตุเหล็กฟอสฟอรัสแคลเซียมช่วยป้องกันเซลล์ไม่ให้เสื่อมตัวเร็วได้อีกด้วย 12 โกจิเบอร์รี่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 500 เท่า ว้าว ช่วยให้น้ำตาลในเลือดและอินซูลินสมดุลฆ่าเซลล์มะเร็งบำรุงสายตาป้องกันแสงสีน้ำเงินที่ทำลายดวงตาช่วยลดอาการต่อมลูกหมากโตช่วยเพิ่มประสิทธิภาพน้ำอสุจิให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นว้าวว้าวว้าว 13 เห็ดหลินจือเป็นยาบำรุงร่างกายเป็นยาอายุวัฒนะช่วยให้อายุยืนยาวชะลอความแก่ 14 ครีมเทียมสกัดจากถั่วเหลืองที่มีคุณภาพดีและมีคุณค่าของโปรตีนสูงสูงและที่ขาดไม่ได้พระเอกของเราอาราบิก้าคอฟฟี่ซึ่งคัดสรรเมล็ดกาแฟสายพันธุ์ดีคั่วบดให้ได้กลิ่นหอมพร้อมด้วยคุณประโยชน์ช่วยให้น้ำย่อยในกระเพาะอาหารและตับอ่อนทำงานได้ดีขึ้นและที่กล่าวมาทั้งหมดนี้รวมอยู่ในซองนี้ยุนฮีคอฟฟี่ เอาละค่ะอ่อยๆเป๊ะปังก็ต้องขอลาไปก่อนแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง BS Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สมาชิกสามารถเบิกสินค้าได้จาก คลังสินค้าภาคอีสาน จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุดร จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดนครพนม จังหวัดสกลนคร คลังสินค้าภาคตะวันออก จังหวัดปราจีนบุรี คลังสินค้าภาคตะวันตก จังหวัดราชบุรี คลังสินค้าภาคใต้ จังหวัดสงขลา จังหวัดกระบี่ คลังสินค้าภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก